สวัสดีครับ ผมนักศึกษาวิชาทหาร อัสเดช พรบัณฑิต โรงเรียนพิชัยรัตนาคารครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปวิดีโอนำเสนอเกี่ยวกับโครงการแก้มลิงนะครับ ไปฟังกันได้เลยครับผม โครงการแก้มลิง โครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ทรงมีพระราชดำริไว้แก้ปัญหาอุทกภัยในประเทศไทย และยังคงใช้เป็นแนวทางการแก้ปัญหาน้ำท่วมจวบจนปัจจุบัน ปัญหาน้ำท่วมในประเทศไทยเป็นปัญหาที่เรื้อรังมายาวนาน และตั้งแต่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ในเขตกรุงเทพมหานคร ยาวนานกว่า สอง เดือน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ในหลวงรัชกาลที่ เก้า จึงมีพระราชดำริจัดทำโครงการแก้มลิง เพื่อช่วยบรรเทาปัญหาอุทกภัย โดยอิงจากการกินกล้วยของฝูงลิง โครงการแก้มลิง พระราชดำริจากพฤติกรรมลิง แนวคิดโครงการแก้มลิงเกิดจากการที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า มีพระราชดำรัสถึงลิงที่อมกล้วยไว้ในกระพุ้งแก้มได้คราวละมากๆ โดยมีพระราชกระแสอธิบายว่า ลิงโดยทั่วไปถ้าเราส่งกล้วยให้ ลิงจะรีบปอกเปลือก เอาเข้าปากเคี้ยว แล้วนำไปเก็บไว้ที่แก้มก่อน ลิงจะทำอย่างนี้จนกล้วยหมดหวีหรือเต็มกระพุ้งแก้ม จากนั้นค่อยๆนำออกมาเคี้ยวและกลืนกินภายหลัง วัตถุประสงค์ของโครงการแก้มลิง โครงการแก้มลิงสร้างขึ้นเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมขัง โดยใช้หลักการทางธรรมชาติ คือกักเก็บน้ำฝนเอาไว้ เพื่อรอเวลาระบายออก ซึ่งลักษณะการดำเนินการแก้มลิงจะมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ ดำเนินการระบายน้ำออกจากพื้นที่ตอนบนให้ไหลไปตามคลองในแนวเหนือใต้ ลงคลองพักน้ำขนาดใหญ่ที่บริเวณชายทะเล สอง เมื่อระดับน้ำทะเลลดต่ำลงกว่าระดับน้ำในคลอง ก็ทำการระบายน้ำจากคลองดังกล่าวออกทางประตูระบายน้ำ โดยอาศัยทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลก สาม สูบน้ำออกจากคลองที่ทำหน้าที่แก้มลิง ให้ระบายออกในระดับต่ำที่สุดออกสู่ทะเล เพื่อจะได้ทำให้ตอนบนค่อยๆไหลเองอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ปริมาณน้ำท่วมในพื้นที่ลดน้อยลง สี่ เมื่อระดับน้ำทะเลสูงกว่าระดับน้ำในคลอง ให้ทำการปิดประตูระบายน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำไหลย้อนกลับ โดยยึดน้ำหลักการไหลของน้ำทางเดียว ประโยชน์ของโครงการแก้มลิง แก้มลิงเป็นโครงการอเนกประสงค์สำคัญยิ่ง เพราะไม่เพียงแต่ช่วยบรรเทาอุทกภัยให้กับพื้นที่ แต่ยังช่วยระบายน้ำออกจากภาคเหนือลงสู่อ่าวไทยตามจังหวะการขึ้นลงของระดับน้ำทะเล โดยอาศัยแรงโน้มถ่วงของโลก และการสูบน้ำที่เหมาะสม ทั้งยังเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำตามคูคลองธรรมชาติในช่วงฝนอีกด้วย นอกจากนี้โครงการแก้มลิงยังช่วยป้องกันการรุกล้ำของน้ำเค็มในช่วงฤดูแล้ง ไม่ให้น้ำเค็มจากทะเลไหลเข้าสู่แม่น้ำลำคลองและพื้นที่การเกษตร รวมทั้งแก้มลิงยังสามารถกักเก็บน้ำจืดไว้ในด้านเหนือของประตูระบายน้ำ ประชาชนจึงสามารถนำน้ำไปใช้ประโยชน์ในด้านเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมได้อีกด้วย ที่สำคัญโครงการแก้มลิงยังมีส่วนสำคัญในการช่วยอนุรักษ์และรักษาสิ่งแวดล้อม เนื่องจากน้ำที่ถูกกักเก็บไว้ในแก้มลิงต่างๆ เมื่อถูกระบายสู่คูคลอง จะไปช่วยบำบัดน้ำเน่าเสียให้เจือจางลง กระทั่งผลักดันให้น้ำเสียเดิมที่มีอยู่ถูกระบายออกไปในที่สุด และแม้วันนี้พระองค์จะเสด็จสู่สวรรคาลัย แต่พระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่นี้จะสถิตอยู่กับคนเราไปชั่วกาลนาน ไม่ต่างจากโครงการพระราชดำริต่างๆ ที่จะก่อให้เกิดประโยชน์แก่ลูกหลานของเราสืบไป ผมขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ครับ